คือพี่ผลของเราเป็นคนพื้นที่นะครับผมอยากให้พี่ผลได้ถ่ายทอดว่าถังแดงเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับเชิญครับพี่ผลครับ
จะมีการยิงติงนะจะมีการจับกลุ่มกลุ่มตั้งกับนะแต่เวลาพอบ้านไปบ้านไปเรื่อยๆนะปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นี่ครับนะความจริงในการเริ่มปราบประชาชนปราบตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยปลายปีสองพันห้าร้อยเจ็ดครับเลยมาเรื่อยๆกันมาพอมาปีสองพันห้าร้อยสิบสี่นะตอนนั้นก็คือทหารมาจากไก่ยิงกระยุดหนึ่งกองพันมาจากไก่โกงหนึ่งกองพันกับนามาตั้งกองบัญชาการอยู่ที่สถานที่หมู่ที่หนึ่งตำบลลำสินกับนาสถานที่ตรงนี้นะครับ นะจากนั้นก็เป็นปันนี้แล้วครับนะก็ต้องไปจับชาวบ้านมา มาตุกมาใจวิธีการสอบสวนสืบสวนที่ใจวิธีการติวใจตารุ่นถ้าเป็นผู้ใจจากการบอกกล่าวนะคือจะใจตาผู้ต่อหัวเล็บจะใจตาผู้ต่อกำไก่ถ้าเป็นผู้หญิงเป็ดแม่ ใจวิธีการก้มขึ้นทุกรูปแบบกับนะนั่นคือเป็นการตารุ่นพอจะลบไปแล้วนะคือใจวิธีการมาเป้าลงตั้งแดงวิธีการเป้าลงตั้งแดงเนี่ยนะคือจะจากการบอกกล่าวนี่กับนะเราตรงนั้นมันเป็นความลับใครเห็นไม่ได้ จะขุดดินลงไปนะฟังตั้งน้ำมันลงไปนึ่งลูกเลยใช้น้ำมันบินทิ้งถึงตั้งลูกที่สองจะสอนขึ้นจากลูกที่หนึ่งเปิดตั้งฟ้าเปิดตั้งตายแล้วเล็กลงไว้ กลั้นเป็นขากระบากระวายเพื่อย้ายจากครบเล่านั้นลื่นลงไปในตั้งตั้งแหลกนั่นกับนะคือที่ที่ที่เป็นที่ผ่านมา ฉะนั้นเหตุการณ์เล่าเนี่ยนะมันเกิดขึ้นกับนะพวกปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนี่ครับนะการคือทางทางกองทัพหรือทางของผู้บัญชาการนะในทหารทหารได้ต้นออกจากตรงนี้ครับ
ค่ะ คุณลุงคะ แล้วในสมัยนั้นเนี่ยการทำมาหากินหรือว่าความเป็นอยู่ของชาวบ้านเป็นยังไงอะคะ
ในช่วงช่วงนั้นการทำมาหากินถือว่าลำบากสุดๆกับนะเราผู้ใจส่วนหนึ่งนะต้องเอาตัวรอดกับนะส่วนหนึ่งกันนี่ก้าวป่าส่วนหนึ่งกันนี่ไปพึ่งยาที่จำแต้ข้างหลัง
ค่ะ
ก็ย่อยๆลบไปนิดนะครับนะ
ค่ะ
ก่อนที่จะคือตั้งแดงนี่ครับนะมันจะมีโจรผู้ร้ายร่วมกับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
อืม
ตำรวจก็มีช่องนายแต่ไม่จำเป็นโนกจีเดี๋ยวกว่ามินประมาทเรา
ค่ะ
นะก็มีช่องนายกับนะมาปล้นกับนะปล้นตั้งกลางวันปล้นตั้งกลางคืนหลักงัวหลักควายหลักก้องจ่าบานหมดไม่เลือกแม้แต่นิดเดียวเลย
อืม ค่ะ
พอปล้นหัวควายจับทิ้งไปหมดแล้วนะเอาลูกเอาเมียของจ่าบานกับนานั้นเป็นความเดือดร้อนกันอันดับต้นๆนะครับ
อืม ค่ะ
พอจวงลั่งมากกับนะพอทหารได้ก้าวมาตั้งกายนะครับนะพอทหารก้าวมาตั้งกายความเดือดร้อนของประชาชนนี่นะกายหญิงเดือดร้อนกว่าจะไม่ก่อนมากขึ้นครับนะ
ค่ะ
หลอกผู้ใจส่วนหนึ่งกับนะเมื่อตีบอกตั้งตอนแล้วนะต้องลบหนี้ไปอยู่ตามในป่าส่วนหนึ่งต้องลบไปอยู่ข้างหลังจะทิ้งเอาไว้จะพอคนแก่กับนาเลยเด็กๆจะอยู่กันบ้านหนึ่งหนึ่งนะกติบ้านใหม่ผมอยู่นะอยู่กันประมาณสิบเลือกคนนะที่ก็ตุ่มลูกเอาไว้
อืม ค่ะ อืม
ก็ต้นต้นกลางวันกับนะจะไปเก็บปักนักฟืนมานะมาเลี้ยงมาดูกันไปนะแต่ว่าได้ได้กันมาก็มาแบ่งมาแบ่งมาปันช่วยกันตั้มปันกันกินแบ่งกันอยู่กันนะครับ
ค่ะ อืมและในส่วนของพี่ดาวเองอะคะเป็นญาติของผู้ที่สูญเสียในตอนนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ได้เป็นญาติของวีรชนหรอกค่ะแต่ว่าดิฉันเองก็ตอนนั้นบ้านเดิมอยู่ที่จังหวัดตรัง
อืม ค่ะ อืม
แต่จังหวัดตรังเนี่ยเป็นเขตการเคลื่อนไหวที่ ช้ากว่าพัทลุงไปค่ะแต่ว่าพอช่วงปีสิบห้าต้นปีอ่ะก็มีสหายหน่วยของพรรคเนี่ยลงไปเคลื่อนไหว
ค่ะ อืม
แล้วก็มีครอบครัวของดิฉันเนี่ยตอนนั้นดิฉันก็ยังเล็กมากนะ
ค่ะ
แล้วก็มีพ่อแกตื่นตัวเรื่องเกี่ยวกับพรรคคอมมิวนิสต์มานานแล้วแล้วก็ถูกทางการเพ่งเล็งแล้วคุณพ่อก็อยู่บ้านไม่ได้แล้วก็มีการปราบปรามมีลุงคนหนึ่งถูกเข็นฆ่าไป
อืม ค่ะ
แล้วก็มีพวกเจ้าหน้าที่ของรัฐอ่ะ มันก็พยายามที่จะข่มขู่คุกคามและตอนนั้นบ้านบ้านของดิฉันก็ถูกเผาหมดและพ่อแม่ก็ขึ้นก็ขึ้นมาอยู่กับสหายหมดค่ะ
อืม ค่ะ
ไอ้นี้ก็มันช่วงเหตุการณ์ปีสิบห้าเหมือนกันค่ะ
อืมอืมและทีนี้ในกรณีการสร้างอนุอนุสรณ์สถานถังแดงเนี่ยเราสร้างขึ้นเพื่ออะไรคะเราสร้างมานานหรือยัง
ก็สร้างมาสิบกว่าปีแล้วค่ะแล้วก็การสร้างอนุสรณ์สถานถังแดงเนี่ย คือในหัวใจของตรงนี้คือเราต้องการตอกย้ำไม่ให้เผด็จการเนี่ยไม่ไม่ให้อำนาจการปกครองของรัฐเนี่ยมาใช้อำนาจมาย่ำยีมากดขี่มาเข็นฆ่าประชาชนนี่คือเราตอกย้ำความเป็นความเป็นตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คนที่คนที่ให้คำตอบตรงนี้ได้ดีก็ก็สหายยอดนะคะ
ค่ะ
สหายดาวก็เป็นคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่จะไปร่วมต่อสู้ไปร่วมเรียกร้องการยุบสภาของรัฐบาลชุดที่แล้วก็ตาม
อืม
การเรียกร้องความยุติธรรมการเรียกร้องว่ารัฐในขณะนั้นและขณะนี้ยังดำรงอยู่คือ เลือกปฏิบัติหรือบังคับใช้กฎหมายอย่างสองมาตรฐานดังนั้นอยากจะถามสหายดาวว่า
ค่ะ
คิดยังไงรู้สึกยังไงที่ครั้งหนึ่งก็เคยเข้าไปต่อสู้ในป่าทั้งครอบครัว
อืม
และวันนี้ก็ไปร่วมเรียกร้องประชาธิปไตยกับนปช.ด้วยเนี่ยคิดยังไงและรู้สึกยังไงครับอยากให้สหายดาวพูดครับ
ค่ะ
คือจากการที่เมื่อครั้งก่อนเราก็ได้เคยร่วมการต่อสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์มาแต่ว่าภาระหน้าที่ตอนนั้นเราต้องหยุดไปเพราะว่ามันคงจะมีเหตุผลของทางการพรรคนะ ดิฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอกแต่ว่าสำหรับวันนี้
ค่ะ
สำหรับวันนี้หลังจากที่พวกเรามาอยู่ มาอยู่กลับมาอยู่ ถิ่นลำเนาเดิมนะคะแต่ว่าพอถึงปีสี่สิบเก้าอ่ะทั้งๆที่ว่าตอนนั้นอ่ะมีการ มีการเลือกตั้งประเทศไทยมีระบบประชาธิปไตยเขาบอกว่าแต่พอปีสี่เก้าอ่ะ
อืม
เขามีการยึดอำนาจ
ค่ะ
พอมีการยึดอำนาจแสดงว่า ประชาชนไม่ได้ไม่ได้มีความหมายประชาชนไม่ได้มีอำนาจที่แท้จริงการยึดอำนาจในครั้งนั้นถือว่าเป็นพวกเราอำมาตย์และทหาร หรือว่าเป็นมือที่เรามองไม่เห็นก็ได้นะคะ การต่อสู้ของนปชดิฉันก็เข้าร่วมและก็ คิดว่าเรายังไม่มีประชาธิปไตย
อืม
เรายังเราคนพื้นฐานเนี่ยเรายังต้องถูกปฏิบัติแบบสองมาตรฐานตลอดมา และสำหรับวันนี้ก็ยังคิดว่า เราได้รัฐบาลยิ่งลักษณ์มาแล้วแต่ว่า เรายังไม่มีอำนาจเบ็ดเสร็จแม้กระทั่ง ในรัฐธรรมนูญของปีห้าสิบเนี่ย มันมันประกอบด้วยองค์กรอิสระมากมายที่เขาวางกับดักไว้ เพื่อพวกเราจะได้ไปติดกับของพวกเขาค่ะ
อืม
นี่นี่คือความคิดเห็นของของดิฉันค่ะ
มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของอ่ากรณีการสร้างอนุสรณ์อนุสรณ์สถานถังแดง
เราเล่าความเป็นมานิดหนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ
ความเป็นมาของทั้งแดงนี่ครับนะความจริงกาแต่ก่อนพวกเราไม่เคยคิด แต่ช่วงนั้นกับนาผมเองได้ลาออกจากผู้ใหญ่บ้านได้ไปลงสมัครสมัครสมาชิกสภาจังหวัด ก็ไปต่ำบ้านท้องเจ้าบ้านตีอาจจะตุกข้านี่ครับนะเขาก็เลยเรียกร้องว่าลูกคนเด้อถ้ามึงได้เป็นโซ่โจนะนะ
ค่ะ
ทำบุญอยู่ติดส่วนกุศลในพวกเขาสักที่หนึ่งเราพวกเขาตายตรงนั้นไม่เคยปบปลาปบช่งเลยโดยเฉพาะชาวพุทธเราเตือว่าคือในการปบปลาคุณเจ้าเป็นสิ่งติดสุดยอดของของชีวิตบรรปลาย
ค่ะ
จากนั้นผมเองก็รับปาก เพราะว่าการเลือกตั้งจบลงผมก็ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาจังหวัดจึงนำเรื่องนี้เสนอก้าวสภาจังหวัดนะพอถ้าจัดเบติว่าไม่ได้เสนอก้าวสภาผู้ว่าไม่รู้เรื่องนะกลัวจะตกใส่ลายไปที่กลัวจะตกแต่ตำลายเรานั่นนะครับนะการเสนอก้าวสภาพอเสนอก้าวสภานะตั้งผู้ว่าเองไม่เห็นด้วยแกบอกว่าไม่เป็นความจริง
ค่ะ
นะตีการตีนี้ตีทหารจะมาฆ่าประชาชนจะมาโป๊ประชาชนเป็นเป็นคือแกล้งพูดนี่ครับ
ค่ะ
ผมยืนยันว่าจริงครับนะ ซึ่งแกยังยืนยันว่าไม่จริงผมเลยจึงใช้วิธีการน้ำหยอกเอาน้ำบง
อืม
ตามย้อนกลับแกไปซ้ำกรณีว่าตันเอ๊ะการสิบเจ็ดตุลาที่ก้ากลางเมืองหลวงจริงไม่จริงอ่ะ
อืม
ท่านบอกว่าจริงผมว่าเลยหกตุลาที่ต่อเนื่องกันมาเลยครับกลางเมืองหลวงตีเป้ากลางเมืองหลวงจริงไม่จริงอ่ะสิบ ปอสิบต่อสิบเจ็ดพฤษภาเราถามว่าจริงไม่จริงอ่ะตาเลยจึงตอบว่าจริง
ค่ะ
ฉะนั้นผมเลยจึงตอบว่านับประชาเลยชนบทที่กว้างใหญ่ไปสร้างตีทหารไม่กล้าประชาชนจะไม่นั้นกตาเลยจึงอนุญาตให้จัดอ่านทำบุญตั้งแดงขึ้นปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดกับ
อืม ค่ะ
นานนั้นจัดเป็นครั้งแรกพอจัดเสร็จแล้วผมถือว่าจบภารกิจแต่ผลสุดท้ายไม่จบเลยครับนะญาติต้องก็ว่าคือต้องทำบุญทุกปีเลยต้องมีตีเป็นสัญลักษณ์สักสักแห่งหนึ่งกันนี้ครับผมว่าถ้าเป็นแบบนี้นะต้องเรียกมาคุยกันถูกไว้ตอนนี้เราพระเจ้าใจของพวกเราจะตัดสินใจคนหนึ่งคนใดนั้นไม่ได้
อืม
ฉะนั้นจึงเรียกกันมามีตัวแทนนักเรียนนักศึกษามีครูบาอาจารย์มีพระสงฆ์องค์เจ้าแต่ที่สำคัญคือญาติผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งมานั่งพูดคุยกันครับ
ค่ะ
ก็เลยพอมาถึงจะเด้อกันนะก็จะเด้อกันไล่ไล่มุมบางคนว่าต้องไปสร้างไว้ที่ตาดนนี่เสียเผื่อคนบ้านไปบ้านมาจะได้เห็นบางคนว่าต้องสร้างที่ตาดนเป็ดกระเทียมปัตตลุงสังที่เตือเขาบรรทัดเรานั้นเป็นแดนการต่อสู้บางคนว่าต้องไปทำบัวไว้ที่วัดเราถ้าคนตายเลยต้องพาเข้าวัดพวกเราส่วนหนึ่งนำจะเด้อว่าผมจะเด้อว่าถ้าสร้างประวัติศาสตร์ประชาชนกันนะต้องสร้างตีคือได้จริงฉะนั้นตีประชุมนิ่งเงียบกันหมดเลยก็เลยตีประชุมจึงตกลงกันว่าต้องสร้างตีคือได้จริงตีพ้นต้องเป็นปันดีเราถ้าไม่สร้างตีคือได้จริงถ้าพวกเราตายไปช่วงล่างลูกล้านจะจีตีคือได้ต้องประวัติศาสตร์ตั้งเด่นวิทย์ลาดฉะนั้นเลยจึงสร้างตีคือจริงตีตรงนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อันนี้มีการจัด การทำบุญทุกปีหรือเปล่าคะ
ที่จัดมาแล้วตั้งหมดสิบปีกับนะปีนี้เป็นปีที่สิบเอ็ดครับ
อ๋อ แล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ หนูสังเกตเห็นว่าในการวางพวงมาลา ก็คือจะมีตัวแทนจากจังหวัดต่างๆ ก็คือไม่ใช่ประชาชนที่ อยู่พัทลุงจังหวัดเดียวใช่ไหมคะ ที่เสียชีวิตในสมัยนั้น
ความจริงสามพันแปดศพจากคุณพินิจจารุสมบัติมาสำรวจด้วยตัวเองที่นี่กับนาเตียวตอนนั้นที่มาคือทหารแม่ข้าวในกาย
ค่ะ อืม
นะพินิจจารุสมบัติตัวนั้นเป็นตัวแทนนักเรียนนิสิตนักศึกษาครับนาไปลงหนังสือพิมพ์มาที่ชนกับนาผมจำไม่ได้ว่าฉบับตีตาใดว่าตีตาใดเดือนไรกับนาว่าคือสามพันกับแปดศพสามพันกับแปดศพนี่รวมกันที่ลงเขาเลยกับเป้าลงตั้งกับนามีสุราษฎร์มีปัตตาลุงมีสงขลามีสังมีสตูลกับนาไล่จังหวัดสามพันแปดศพกับนาไม่ใช่เฉพาะปัตตาลุง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แล้วผลกระทบ สำหรับทางลบต่อชุมชนในสมัยนั้นนะคะ มีผลลบอะไรบ้างคะ ผลกระทบ
กับพ้นลบช่วงนั้นความจริงก่อนแต่นั้นมานะชาวบ้านรวมตัวนะช่วยกันทำมาหากินนะช่วยกันเก็บข้าวช่วยกันนำหน้าช่วยกันทำลายช่วยกันทุกสิ่งทุกอย่างสุขกิจทุกทิศชาวบ้านจะดูแลกันรอดแต่พอกฎหมายประเด็จการออกมาบอกว่านั่นอ้ามหนังเกินสามคนผมมีอยู่แปดคนในครัวเรือนกันนะเนื่องจากพวกเราไม่เข้าใจนะ พลัดกันกินข้าวคนละสามคนสามครั้งกว่าจะกินข้าวเสร็จนี่ครับพ้นจะตกบากเลย
อืม <laughs> ค่ะ แล้วโดยส่วนตัวนี่ณปัจจุบันนี้นะคะ ชาวบ้านที่มาร่วมงานก็คือชาวบ้านของ อ่า ชาวจังหวัดพัทลุงโดยส่วนมากหรือว่าจังหวัดอื่นเข้ามาร่วมด้วยอะคะ
ก็วันนี้ก็ถือว่าจังหวัดปัตตานีเป็นส่วนใหญ่ครับนะนอกนั้นมาจากสุราษฎร์จากนครจากจังหวัดตรังจากจังหวัดสงขลาครับนะจำนวนนึงครับ
ค่ะ อืม และในการจัดงานแต่ละครั้งเนี่ยเรามีการประชาสัมพันธ์ไหมหรือว่าทุกคนทราบว่าพอถึงปีนี้เดือนนี้วันที่เท่านี้เราจะต้องมาร่วมรำลึกถึงวีรชนถังแดงกัน
ก็ช่วงสิบปีก่อนที่ผ่านมาจัดวันที่สิบเมษายนครับนะสิบเมษายนจัดมาสิบปีซ้อนแต่เนื่องจากมีการสะตอนกลับมาว่าทิศเมษาเป็นช่วงสงกรานต์มีการชุ่มยาดนะมีการรดน้ำผู้สูงอายุมีการเตรียมตัวไปวัดไปว่า
ค่ะ อื ม ค่ะ
เลยจึงจะเดินกันว่าไอ้เรือนวันอาทิตย์แล้วพวกเราจึงจะเรือนมาเดือนสิงหานะมันจะเหมาะสมมากกว่าคนภาคเราใหม่กับคงจะปิ้นนั้นไปมารวมมันจะได้กินได้ต้านกันแต่ปีนี้เดือนชัดธรรมชาติก็เปลี่ยนแปลงคนใหม่ก็มีน้อยแล้วแต่ก็มีอยู่ครับ
อืม อืม ค่ะ อยากให้พี่วิภูพูดถึงเรื่องนี้สักนิดนึงอะค่ะ
ครับ เป็นอย่างนี้ครับ <coughs> โอ้ยสิ่งที่อยากจะทราบจากสหายยอด แล้วก็พี่ผลของเรานี่นะเป็นคนหนึ่งที่ไปร่วมเรียกร้องประชาธิปไตยที่เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาและมักจะถูกกล่าวหาอยู่เสมอว่าไปรับเงินรับทองครั้งละเท่านั้นเท่านี้อยากจะถามว่าคิดยังไงทั้งๆที่ในพื้นที่พัทลุงเนี่ยพี่น้องเราส่วนหนึ่งก็ไม่ค่อยจะสบายใจกับการเรียกร้องของนปชที่กรุงเทพเท่าไหร่นักทำไมจึงตัดสินใจท่ามกลางตัวเองก็อาจจะถูกชิงชังถูกไม่ไว้วางใจหรืออาจจะเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิตเนี่ยแต่ก็ยังกล้าที่จะไปเรียกร้องร่วมกับนปชครับอยากจะถามตรงนี้ครับ
ก็โดยส่วนตัวแล้วนะวันว่างปืนออกจากป่านาต้นก็ตั้งไปอบรมอยู่นะก็บอกเจ้าหน้าที่จัดเจนเลยว่าย่อมจะปอเตตัวแต่ตามความคิดกับนะคือยังต่อสู้เรียกร้องความเป็นธรรมนี่เป็นการพูดคำแรกกับเจ้าหน้าที่วันนั้น
ค่ะ
นะถึงจะนั้นกับผมเองคิดเสมอว่าที่ไหนมีการกดขี่นะที่นั้นต้องมีการต่อสู้
อืม
จากนั้นสิทธิเสรีภาพคิดเสมอว่าไม่สามารถได้มาโดยการวิงวอนร้องขอ
ค่ะ
คือต้องมีการต่อสู้ต้องมีการเรียกร้องต้องมีการเสียชีวิตฉะนั้นบทเรียนที่ผ่านมานะวีรชนหมากไล่กับนะที่ได้เป็นคนอิฐคนชายให้พวกเราเหยียบยางเหยียบยางกันไป
ค่ะ
ฉะนั้นพวกเราถ้าเป็นคนที่รักความเป็นธรรมไม่อยากจะยินดีอยู่ตรงนั้นกันนะแต่ต้องต่อสู้ต่อไปผมเลยจึงเห็นว่าแนวรวมนปชนะจากศึกษาเรียนรู้กันมาศึกษาส่วนตัวก็ดีนะศึกษาประวัติการต่อสู้ก็ดีกันนะคือเห็นว่าคือเป็นการต่อสู้ที่ต่อเนื่องกันมาผมมามองบุคคลกันนะเช่นมองคุณวีระหรือวีระการมูชิกพงศ์นะเป็นการต่อสู้มาตลอดเลยนะคุณชูตั้มเส้นประทุมนะคือไม่เคยเปลี่ยนสีเลยนะคุณวีซ่ากันตับนะไม่เคยเปลี่ยนสีเลยบุคคลเหล่านี้ผมมามองเป็นแบบว่าเออก็ยืนยัดต่อสู้คำพูดแต่ละคำการกระทำทุกอย่างคือสอดคล้องกับผลประโยชน์ของประชาชนทั้งหมด
ค่ะ อืม
ฉะนั้นที่สำคัญคือยังสำนึกตัวเองกับตัวเองยังตัวกดขี่ทางการเมืองตัวเองยังตัวผู้ดีทางเศรษฐกิจตัวเองยังตัวหม้อเมาทางวัฒนธรรมจากนั้นเมื่อมีชีวิตดูเมื่อยังพูดได้เดินได้เล่นได้ตรงเนี้ยจะเตื้อตำต่อไปกันนะไอ้ที่เรื่องต่างๆนั่นกามปลดมาแล้วก็ขึ้นเก้าลงห้วยมาแล้วป้านการรบป้านการตายมาแล้วตรงนั้นกันนะกระเตื้อชีวิตที่มีครับบรรปลายของชีวิตตรงเนี้ยนะเตื้อจะทำเรื่องเล่านี้ให้พ่อแม่พี่น้องเรื่อยลูกหลานหนุนหลังกำนันในศึกษาเรียนรู้ตาวตีจะทำได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะคือณตอนนี้เราไม่กลัวแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ก็รู้สึกว่าไม่กลัวแล้วอายุหกสิบว่าแล้วไม่จับจะกลัวอะไรไหมเนี่ยครับนะ
ค่ะเราผ่านมาเยอะแล้วเนาะ
ผ่านมาแล้ว
ค่ะแล้วส่วนของพี่ดาวอะคะ
ในในประเด็นไหน
อ่าในเรื่องของการต่อสู้การเข้าไปร่วมต่อสู้กับมวลชนเสื้อแดง
ก็คิดว่า วันนี้อ่ะมวลชนเขา เขาก้าวหน้าไปไกลมากแล้วไกลกว่าพวกเราพวกสหายบางคนนะ
ค่ะ
เขามีความคิดว่าปัญหาของประเทศชาติปัญหาการขัดขวางระบบประชาธิปไตยอยู่ที่ใคร
อืม
อยู่ที่ใครตรงนี้มวลชนส่วนใหญ่ก็เข้าใจและก็ตัวเองคิดว่าตัวเองก็เป็นมวลชนคนหนึ่งและครั้งหนึ่งเราก็เคยเป็นนักต่อสู้ที่อยู่กองหน้าของประชาชนเราก็ไม่รู้สึกกลัวค่ะ
อยาก ค่ะ
และก็เข้าร่วมกับนปชหลายครั้งและมีกิจกรรมของนปชที่ไหนก็จะมีส่วนร่วมค่ะและกับพี่วิสาก็เคยเจอกันหลายครั้งค่ะ
ค่ะ
ครับน้องจ๋าพี่อยากให้น้องๆพี่ที่อยู่แถวข้างหลังเนี่ย
ได้ค่ะอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่วิภูคะหนูขอถามสักนิดนึงหนูสงสัยว่าเครื่องแบบนี้สื่อถึงอะไร
ได้ได้พูด ครับ อ่าถาม ครับ ครับเป็นทหารครับ
แล้วคำว่าสหายทำไมเราต้องใช้คำว่าสหายด้วย
เครื่องแบบนี้นะคะมันไม่เป็นเครื่องแบบที่สมบูรณ์หรอกค่ะสำหรับทหารกองทัพปลดแอกอะ
อืม ค่ะ อืม
ทหารกองทัพปลดแอกถ้าจะให้สมบูรณ์ก็เป็นเครื่อง เครื่องแบบวันนั้นนะถ้าเราสังเกตดูที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญนั้นแหละ
ค่ะ
นั้นตัวนั้นแหละเครื่องแบบของทหารทมทที่แท้จริงแต่ว่า
อือฮึ
วันนี้เราเพียงแค่แต่งชุดทหารถือว่าธรรมดาคล้ายๆอสอะ
ค่ะ
คล้ายๆอสค่ะแล้วก็เราสื่อว่าเราสื่อความหมายให้เขาเข้าใจว่าเรานี่คือเคยเป็นทหารปลดแอกค่ะแต่ด้านหนึ่งก็คิดว่าในด้านการศึกษาที่พรรคเคยให้การศึกษามาเขาอาจจะไม่แจ่มชัดในชนชั้นหรือว่าชนชั้นไหนที่กดขี่เราชนชั้นไหนเอาเปรียบเราหรือว่าเขาอาจจะเข้าใจแต่เขาไปแพ้กับผลประโยชน์ที่ชนชั้นอำมาตย์หยิบยื่นให้ค่ะ
อ่าฮะ อืมค่ะชัดเจนมากค่ะทีนี้เดี๋ยวถามพี่ๆด้านหลังบ้างนะคะ
พี่ด้านหลังมากรู้สึกว่ายืนเครียดนะครับ
นะ
พูดใต้ก็ได้นะไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษนะ พี่เป็นห่วงว่าสหายเขาจะพูดเป็นภาษาอังกฤษครับไม่พูดภาษาใต้ก็ได้ครับ
ค่ะก้องปีนงก้องโรตัวตุกท่านอาทิตย์เตจากำว่าจัดจู เอามา ตีบลงเข้าป้องตั้งแดงถึงวันนี้ครบรอบอีกครั้งนึงนะคะอ่าพวกเราอาศัยทุกการและก็คือแนวรวมตุก อ่าตุกตัวตุกแก้นานตุกหน่วยงานไม่ว่าต่างต่างต่างกองทัพก็ดีต่าง ต่างปากอ่าได้มาไปเดียต่างปากอาศัยนปชได้ไงนะคะ
ผมก็เป็นทนายดี
ว่าจึงมารวมจึงมารวมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับอาสายวีรชนในผู้อาจจะชีวิตมันยังเตคุณโยชน์พูดไปเมื่อตะกี้นะคะว่า การตกเป้าลงตั้งแดงนั้นคือการก็คือไม่ได้ไปไหนการควายตรงนี้ถึงบอกวันนี้แกก็ ตานก็รอสหายอยู่เตี๋ยวเผื่อจะทำบุญส่วนกุศลเพื่อความสุขอาวิตันตั้งใจมากปลื้มมากแต่ว่าเห็นพี่น้องทุกส่วนแต่มารวมทำบุญกับพวกเราวันนี้นะคะก็ตัวฉันใจกำพวกเราเราว่าเตื้อพวกเรานี่คือต่างไล่คือได้มารวมเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและความสามัคคีความผูกพันอันหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกันของประกอบนิดยังไม่จางคลายไปให้นะคะพวกเราจะจ่ายไป ประชาธิปไตยให้ถึงที่สุดและจะเดินหน้าต่อไปถึงแม้ว่า ทุกวันนี้เราไม่ได้อยู่ในกองทัพเลยก็จริงอยู่นะคะแต่วันนี้คือต้องสู้ทางน้ำความคิดเพื่อความเป็นธรรมยังยืนยัดต่อสู้ต่อไปรวมกับพี่น้องนปจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
<coughs> ฉันมานอนอยู่ในนี้ตรงตามคืน แต่ว่าฉันยังไม่ได้ตัวกาเพราะว่าฉันยังเล็ก ฉันกี่ปีได้สิบสองปี ก็ฉันเอ็นเหตุการณ์ทั้งหมด แล้วก็ย่อๆนะคือมาตัวเล่นเหตุการณ์เราก็ทำบันทึกคือคุณหยอดแกก็เล่นไปแล้วนะจับลงเก้าเก้าลงตั้งแดงยายของฉันก็ต้องโดนกาอยู่ในนี้กัน
ตอนนั้นรู้สึกกลัวไหมผมไม่พอเห็นเหตุการณ์แล้วเนี่ย
คือ อำนาจที่ว่า เราเป็นเด็กกันนะ เราเป็นเด็กเราก็ไม่ ไม่มีไม่มีการตอบโต้นึกออกไหมคือไม่ไม่อยากคือไม่ไม่สามารถที่ตอบโต้ก็ได้ แต่ว่าเราก็ มีความเค้น มีความเค้นอยู่ในใจ พอพอมี อีกวันหนึ่ง ก็มีญาติที่เหลืออยู่ที่ว่าที่ไม่ตุกการเนี่ยไม่ไม่ตุกป้องในตั้งเด็กนะ ก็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 ไหวเด็กกันออกมาพอเด็กได้ไม่ได้เรียนหนังสือจบนะก็ก็บอกว่าให้ออกมา ซึ่งฉันก็ออกมา ก็ไม่ใช่เรียนแล้ว ก้าวรวมกับปักผมนิดฉันอยู่กับปักผมนิดเก้าปี
ตอนตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นอายุสิบสองปีค่ะฉันก้าวรวมกับปักผมนิดแต่ฉันก็ได้เป็นนักรบยิ่งแห่งของรอย แล้วก็ได้รบรวมกับชายมา ไล่ไล่ ไล่ไล่นั้นนะก็ไม่ต้องบอกกับทีเนยเดี๋ยวมันหลดไป <laughs> คือคือเราทุกคนนี่อุดมการณ์ยังยังไม่หมด แต่ว่าความคิดไม่เหมือน นะความคิดไม่เหมือนเราจะเป็นตัวของตัวเองและไม่ไม่เดินตามหลังใครโดยเฉพาะที่ถ้าเราไม่ไม่ชัดเจนนะ ค่ะคือคือหมายถึงว่าเราต้องต้องชัดเจนตานเหมือนกันก่อนที่มันได้รบคือต้องรู้การเมือง ถ้าไม่รู้การเมืองไม่สามารถรบได้ คือช่วงนั้น ประมาณ เก้าปีคือ รบกันแรงนะไม่ต้องแรงคือหมายถึงว่า ตึ้งตึ้งช่วงแต่ว่าฉัน คือย้อนลบมาในครอบครัวนะครอบครัวก็ทุกหมดเลยนะทุกทุกประเด็จการ คือไม่ต้องว่าโป
ตายหมดเสียชีวิตหมดอย่างนั้นนะครับ
ไม่ไม่ใจตัวตีคือไม่ต้องว่าโปแม่ คือขึ้นป่าหมด คือพอแม่เต้าตายแล้วนะคือแม่เต้านั้นตายในตั้งเด็กปลอมกับฉันพอคือฉันนั้นเป็นเด็กก็ปล่อยลบมาแต่ถึงการ บอกขึ้นลูกก็กับพ่อแม่ขึ้นหมด ถึงหลังจากนั้นก็หยุดที่โดยกำลังอาวุธกันเนี่ยนะว่า ประกอบอาชีพปกติ
อยากถามพี่สาวที่ยืนอยู่ข้างหลังอีกสักคนหนึ่งหนูสังเกตตั้งแต่แรกแล้วพี่เขาดูเคร่งขรึมมากเลยเดี๋ยวขออนุญาตลุกนะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตลุกไปก็ได้ค่ะ
ครับ ได้ครับพี่ครับน้องครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อวิไลลักษณ์ค่ะ
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะได้มาร่วมงานรำลึกวีรชนมาทุกปีหรือเปล่า
มาทุกปีค่ะ
อืม
คือภูมิใจมากเลยค่ะ
อ๋อก็ดีใจค่ะที่ครั้งหนึ่งพวกเราเคยร่วมต่อสู้ด้วยกันที่
อืม ค่ะ
เป็น ร่วมกองทัพปลดแอกแห่งประเทศไทยรู้สึกดีใจมากๆเลยแล้วก็ไม่เสียใจที่ได้ไปอยู่ได้มาถึงวันนี้ก็ดีใจอีกครั้งที่พวกเราได้มาพบที่ได้มารำลึก ถึงวีรชนที่ได้เสียสละไป เมื่อครั้งหนึ่งเราเคยเสียน้ำตาแต่วันนี้เรามีรอยยิ้มที่พวกเราไม่ทอดทิ้งกัน